กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราขี่รถมาก็จะต้องเผชิญกับแสงแดดก็เลยมันก็จะเกิดฝ้าก็เลยกังวลนิดนึงก็มีผลกระทบเกี่ยวกับความมั่นขาดความมั่นใจเนาะแล้วก็อยากสวยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจริงประภาวรินทร์สุดใจค่ะชื่อเล่นปุ๊กกี้นะคะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราขี่รถมาเนาะมันก็จะต้องเผชิญกับแสงแดดอะไรพวกนี้ที่แดดช่วงบ่ายๆด้วยแดดมันก็จะแรงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันก็จะเกิดฝ้าบริเวณทีโซนแถวเนี้ยค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยกังวลนิดนึง ก็ก็มีผลกระทบเกี่ยวกับความมั่นขาดความมั่นใจเนาะแล้วก็อยากสวยอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังจากฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะมีเพื่อนๆทักอยู่เพื่อนที่ทำงานทักว่าไปทำอะไรมานะรู้สึกหน้าใสขึ้นนะขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยิ่งเพิ่มความภูมิใจมากยิ่งขึ้นค่ะรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะจะมาฉีดเพิ่มอีกค่ะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องสิวฝ้าเยอะๆมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้มาได้ที่นี่เลยค่ะมั่นใจมากเลยค่ะและคุณจะประทับใจนะคะ